สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูแอน วิชาพละศึกษา ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อกีฬาสากลค่ะ และกีฬาที่ครูจะนำมาสอนในชั่วโมงนี้ก็คือ กรีฑา และนักเรียนรู้ไหมคะว่า กรีฑาถือเป็นกีฬาที่เก่าแก่ที่เกิดมาพร้อมกับมนุษย์ เนื่องจากในสมัยก่อนนั้น มนุษย์ใช้ทักษะในการวิ่งเพื่อที่จะหาที่อยู่อาศัย หาอาหาร และเพื่อวิ่งหนีสัตว์ร้าย เมื่อเปรียบเทียบกับในปัจจุบัน ก็จะเปรียบเสมือนการวิ่งในประเภทต่างๆ นอกจากจะวิ่งแล้ว ในยุคก่อนก็ยังมีการกระโดด การทำทักษะอื่นๆ การใช้อาวุธต่างๆ ซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของคำว่ากรีฑาหลากหลายประเภทนั่นเองค่ะ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องกีฬากรีฑากันนะคะ วันนี้นักเรียนจะต้องรู้จักประวัติและความเป็นมาของกีฬากรีฑากันก่อนค่ะ ซึ่งประวัติและความเป็นมาของกรีฑานั้น เชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่สมัยชาวกรีกโบราณที่เป็นผู้ริเริ่มการแข่งขันกีฬา และกรีฑานั้นเกิดขึ้นเมื่อปีก่อนคริสตกาล 776 ปีก่อน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมพลเมืองของกรีกให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์ ตลอดจนด้านจิตใจอีกด้วย และพร้อมที่จะรับมือกับข้าศึกอย่างเต็มที่ อีกหนึ่งเหตุผลคือชาวกรีกสมัยโบราณนับถือเทพเจ้าอยู่หลายพระองค์ และเชื่อว่าเทพเจ้าสถิตอยู่บนเขาโอลิมปัส เทพเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นผู้ดลบันดาลความสุข ความทุกข์ให้แก่ผู้นับถือศาสนาคล้ายกัน และเป็นผู้ชี้ชะตาให้กับชาวกรีกอีกด้วยค่ะ ดังนั้นชาวกรีกจึงพยายามที่จะทำตนให้เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ทำความเข้าใจและสนิทสนมกับพระเจ้า เป็นเหตุผลให้มีพิธีกรรมต่างๆ แม้แต่กระทั่งการบวงสรวง พิธีกรรมทางศาสนา และมีการเล่นกีฬาถวายพระเจ้าอีกด้วย ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาถวายพระเจ้านั้น จัดขึ้นณลานโอลิมปัส บนเทือกเขาโอลิมปัส แคว้นอีลิส เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง และให้เกียรติพระผู้เป็นเจ้าอีกด้วยค่ะ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนจอไหมคะ นี่เป็นภาพในการแข่งขันกรีฑาสมัยก่อน เราจะเห็นได้ว่ากรีฑาเป็นกีฬาที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นกีฬาที่มีการจัดการแข่งขันกันมาอย่างยาวนานค่ะ จากนั้นเราจะมาเรียนรู้ประเภทของกรีฑากันค่ะ กรีฑาเป็นกีฬาพื้นฐานในการสร้างเสริมสมรรถภาพทางด้านร่างกาย และเป็นกีฬาที่มีความนิยมเล่นและแข่งขันทั้งในและระหว่างประเทศ จากรายละเอียดของกติกากรีฑา สหพันธ์กรีฑาสมัครเล่น นานาชาติ สามารถแบ่งประเภทของกรีฑาเป็น 5 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. กรีฑาประเภทลู่ 2. กรีฑาประเภทลาน 3. กรีฑาประเภทเดิน 4. กรีฑาประเภทถนน และ 5. กรีฑาประเภทวิ่งข้ามทุ่ง ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะนำเอากรีฑา2ประเภท มาสอนนักเรียนก็คือกรีฑาประเภทลู่และกรีฑาประเภทลาน ซึ่งกรีฑา2ชนิดนี้มีการแข่งขันกันอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในระดับประเทศ ซีเกม เอเชียนเกม และจนไปถึงระดับโลกนั่นก็คือโอลิมปิกค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกรีฑาประเภทลู่กันค่ะ ว่ามีกี่แบบ แบบที่1นะคะ จะเป็นการวิ่งระยะสั้น ประกอบไปด้วยการวิ่งระยะทางได้แก่ 60 เมตร 80 เมตร 100 เมตร 200 เมตร และ 400 เมตรค่ะ 2. การวิ่งระยะกลาง ประกอบไปด้วยการวิ่งระยะทาง 800 เมตร 1,500 เมตร และ 3,000 เมตรค่ะ 3. การวิ่งระยะไกล ประกอบไปด้วยการวิ่งระยะทางตั้งแต่ 5,000 เมตร เป็นต้นไปค่ะ 4. การวิ่งผลัด ประกอบไปด้วย 4 คูณ 100 เมตร และวิ่งผลัด 4 คูณ 400 เมตรค่ะ และ 5. การวิ่งข้ามรั้ว ประเภทหญิงจะมีระยะทาง 100 เมตร 400 เมตร ส่วนประเภทชายมีระยะทาง 110 เมตร และ 400 เมตรค่ะ ภาพที่ปรากฏอยู่บนจอนะคะ จะเป็นการแข่งขันกรีฑาประเภทลู่ค่ะ ภาพที่2นะคะ จะเป็นการแข่งขันกรีฑาประเภทลู่ แต่จะเป็นการแข่งขันวิ่งข้ามรั้วค่ะ ต่อไป กรีฑาประเภทลานสามารถแบ่งออกเป็น2ประเภท และ4รายการดังนี้ค่ะ 1. ประเภทกระโดดได้แก่ กระโดดสูง กระโดดไกล เขย่งก้าวกระโดด และกระโดดค้ำ 2. ประเภทขว้าง ได้แก่ ทุ่มลูกน้ำหนัก ขว้างจักร พุ่งแหลน ขว้างค้อน ซึ่งแต่ละประเภทก็จะต้องอาศัยทักษะที่แตกต่างกัน โดยในแต่ละประเภทก็จะมีทักษะที่โดดเด่นดังนี้ค่ะ 1. กระโดดสูง การแข่งขันกรีฑากระโดดสูง นักกีฬาจะต้องรู้จักจังหวะในการกระโดด การสปริงตัวขึ้น การลอยตัวในอากาศ การลงสู่พื้นได้อย่างปลอดภัย กล่าวได้ว่ามีจุดเริ่มต้นในการแข่งขันครั้งแรกในศตวรรษที่ 19 ในประเทศสกอตแลนด์ เริ่มมีมาเฉพาะท่ากระโดดแบบกรรไกรตรง จากนั้นในช่วงศตวรรษที่ 20 เทคนิคการกระโดดต่างๆ เริ่มเปลี่ยนไปและมีหลายแบบมากขึ้น การแข่งขันกรีฑากระโดดไกล การวิ่งกระโดดไกลจะเป็นการทำงานของร่างกายเกี่ยวกับระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อ ที่จะต้องมีความสัมพันธ์กัน และจะทำให้สามารถช่วยบังคับส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างนิ่มนวลและถูกต้องตามจังหวะที่ต้องการ เป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่นักกีฬาจะต้องใช้ความเร็ว ความแข็งแกร่ง ความว่องไว ในการพยายามกระโดดให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ กีฬาประเภทนี้มีการแข่งขันมาตั้งแต่โอลิมปิกโบราณ และในกีฬาโอลิมปิกสมัยใหม่ เริ่มแข่งขันในปีแรกก็คือปีค.ศ. 1896 สำหรับผู้ชาย และสำหรับผู้หญิง เริ่มแข่งขันในปีค.ศ. 1948 ค่ะ กรีฑาประเภทเขย่งก้าวกระโดด เป็นกรีฑาคล้ายกับการกระโดดไกล แต่เริ่มจากการวิ่งเขย่งก้าวแล้วกระโดดลงผืนทราย กีฬาเขย่งก้าวกระโดดนี้ มีการแข่งขันมาตั้งแต่สมัยโอลิมปิกโบราณ และมีการแข่งขันในโอลิมปิกสมัยใหม่ เริ่มมีมาตั้งแต่ในปีค.ศ. 1896 ค่ะ กรีฑาประเภทกระโดดค้ำ เป็นกรีฑาที่ผู้เล่นจะใช้ไม้ค้ำที่มีลักษณะยาว โค้งงอ ซึ่งปัจจุบันมักจะทำจากไฟเบอร์กลาสหรือคาร์บอนไฟเบอร์ วิ่งและกระโดดค้ำให้พ้นราว มีการแข่งขันในโอลิมปิกตั้งแต่ปีค.ศ. 1896 และในปีค.ศ. 2000 จะเป็นการแข่งขันสำหรับผู้หญิงค่ะ กีฬาประเภทนี้ถือเป็นหนึ่งใน4ประเภทกีฬาที่สำคัญของกรีฑารวมไปกับการกระโดดสูง กระโดดไกล และเขย่งก้าวกระโดด ผู้เข้าแข่งขันกีฬาประเภทนี้ หลากหลายคนนั้นมักจะมีพื้นฐานทางด้านยิมนาสติกมาก่อนค่ะ กรีฑาประเภทลูกทุ่มน้ำหนัก การทุ่มลูกน้ำหนักนั้น นักกีฬาจะต้องรู้จักการทรงตัว การกระโดดได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว และการใช้แรงส่งไปยังน้ำหนัก เพื่อที่จะให้ลูกนั้นพุ่งไปไกลที่สุดค่ะ กรีฑาประเภทขว้างจักร การขว้างจักรนั้นจะต้องอาศัยการเหวี่ยงตัว และจังหวะที่ดีในการเหวี่ยงจักร รวมทั้งต้องมีความรวดเร็ว คล่องแคล่ว และก็ว่องไว ต่อระบบประสาท และมีทักษะในการเคลื่อนไหวที่ดีค่ะ ขว้างจักรนั้นเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ ประมาณ 708 ปีก่อนคริสตกาล และปัจจุบันถูกบรรจุอยู่ในโอลิมปิก ประมาณปีค.ศ.
1,800 กีฬาขว้างจักรเป็นส่วนหนึ่งของปัญจกรีฑาซึ่งรวมไปถึงการวิ่ง มวยปล้ำ กระโดด และพุ่งแหลน จักรจะมีรูปร่างคล้ายจานบิน ชาวกรีกโบราณนั้นทำจักรมาจากวัสดุที่เป็นตะกั่ว ทองแดง เหล็ก หรือหิน เป็นต้น การแข่งขันการปล่อยพุ่งแหลนออกไปในท่าที่ถูกต้อง จะต้องรู้จักการวิ่ง การบังคับแหลน นักกีฬาควรเรียนรู้และทำความเข้าใจ และฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ กีฬาพุ่งแหลนนั้นมีต้นกำเนิดมาจากของที่พุ่งพรวด ผู้ขว้างปาคนแรกคือนักล่าดั้งเดิมที่กำลังหาอาหาร การแข่งขันนี้เป็นที่รู้จักกันครั้งแรกของหอกที่เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกรีกโบราณค่ะ กรีฑาประเภทขว้างค้อน การขว้างค้อนนั้นจะต้องอาศัยการเหวี่ยงตัว และจังหวะที่ดีในการเหวี่ยงค้อน รวมทั้งจะต้องมีความรวดเร็ว คล่องแคล่ว และว่องไว ในระบบประสาท ทักษะในการเคลื่อนไหวจะต้องดีไปด้วย ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 15 สมัยของการขว้างค้อนเป็นหนึ่งในกีฬาที่เก่าแก่ที่สุดของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก การแข่งขันครั้งแรก กรีฑาประเภทขว้างค้อน การขว้างค้อนนั้นจะต้องอาศัยการเหวี่ยงตัว และจังหวะที่ดีในการเหวี่ยงค้อน รวมทั้งจะต้องมีความรวดเร็ว ว่องไว ระบบประสาทสัมผัส และทักษะในการเคลื่อนไหวที่ดี ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 15 กีฬาขว้างค้อนจัดเป็นกีฬาที่มีความเก่าแก่ที่สุดที่จัดขึ้นในกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสค่ะ นักเรียนสามารถบอกประโยชน์ของกีฬากรีฑาได้ไหมคะว่า กรีฑานั้นช่วยให้ประโยชน์อย่างไรกับร่างกายของเราบ้าง ครูให้เวลาคิด1 นาทีนะคะ นักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ต่อไปคุณครูก็จะมาบอกประโยชน์ของกีฬากรีฑาค่ะ 1. กรีฑานั้นจะช่วยทำให้ร่างกายของมนุษย์มีความแข็งแรงและสมบูรณ์ 2. ช่วยให้ร่างกายมีรูปร่างที่ได้สัดส่วน มีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ 3. จะช่วยให้ร่างกายของคนเรานั้น มีความต้านทานโรคได้ค่ะ 4. ช่วยทำให้ร่างกายมีความอดทนต่อการทำงาน เหนื่อยช้าและสามารถหายใจได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ 5. ช่วยให้ระบบประสาททำงานดีขึ้น ทำให้นอนหลับสบาย ทำให้ระบบการหายใจดีขึ้น ทรงอกมีขนาดใหญ่ขึ้น 6. ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายทำงานได้ดี และช่วยให้เส้นเลือดขยายใหญ่โตขึ้นค่ะ ส่งผลให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น และทำให้ร่างกายของเรานั้นได้รับออกซิเจนขึ้นอีกมากเลยค่ะ และสุดท้ายช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นมีอารมณ์ที่ร่าเริง แจ่มใส สนุกสนาน และเพลิดเพลินค่ะ ประวัติกรีฑาในประเทศไทย การแข่งขันกรีฑาในประเทศไทย ถูกจัดขึ้นโดยกระทรวงธรรมการได้จัดให้มีการแข่งขันกรีฑานักเรียนขึ้นในครั้งแรกในวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2440 ณ ท้องสนามหลวง ในพิธีเปิดการแข่งขันนั้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นประธานเปิดการแข่งขัน และทอดพระเนตรการแข่งขัน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กระทรวงธรรมการได้จัดให้มีการแข่งขันกรีฑานักเรียนเป็นประจำทุกปีตลอดมา ในปีพุทธศักราช 2476 รัฐบาลได้จัดตั้งกรมพละศึกษาขึ้น โดยมีนโยบายส่งเสริมกีฬาของชาติให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น หลังจากนั้นกีฬาและกรีฑาก็ได้รับการสนับสนุนมากขึ้น โดยจัดให้มีการแข่งขันกรีฑาระหว่างโรงเรียน ระหว่างมหาวิทยาลัย และกรีฑาประชาชนค่ะ ปีพุทธศักราช 2494 ได้มีการจัดตั้งสมาคมกรีฑาสมัครเล่นแห่งประเทศไทย มีหน้าที่รับผิดชอบดำเนินการจัดการแข่งขันกรีฑาประเภทมหาวิทยาลัย และประชาชนแทนกรมพละศึกษา ต่อมาในปีพ.ศ. 2504 ได้จัดตั้งองค์กรส่งเสริมกีฬาแห่งประเทศไทยขึ้น มีหน้าที่รับผิดชอบในการส่งเสริมกีฬาประชาชน โดยจัดให้มีการแข่งขันกรีฑาทุกปี ปีพุทธศักราช 2528 เปลี่ยนชื่อจากองค์กรส่งเสริมกีฬาประเทศไทย เป็นการกีฬาแห่งประเทศไทย นอกจากจะมีการแข่งขันประเภทลู่และประเภทลานแล้ว ก็ยังมีการแข่งขันประเภทชายและหญิงรวมกันอีกด้วย ซึ่งผู้เล่นจะต้องลงแข่งขันประเภทลู่และลาน มีการแข่งขันดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ทศกรีฑา เป็นการแข่งขันประเภทรวมชาย ประกอบไปด้วยการแข่งขันกีฬา 10 ประเภท ซึ่งจะต้องทำการแข่งขัน 2 วัน ติดต่อเรียงกันตามลำดับดังนี้ค่ะ ในวันที่ 1 การแข่งขันวิ่ง 100 เมตร กระโดดไกล ทุ่มลูกน้ำหนัก กระโดดสูง วิ่ง 400 เมตร วันที่ 2 วิ่งข้ามรั้ว 110 เมตร ขว้างจักร พุ่งแหลน และวิ่ง 1,500 เมตร ประเภทที่ 2 สัตตกรีฑา เป็นการแข่งขันประเภทรวมหญิง มีการแข่งขันทั้งหมด 7 ประเภท แข่งขันติดต่อกัน 2 วัน ตามลำดับดังนี้ค่ะ วันที่ 1 วิ่งข้ามรั้ว 100 เมตร กระโดดสูง ทุ่มลูกน้ำหนัก วิ่ง 200 เมตร วันที่ 2 กระโดดไกล พุ่งแหลน และวิ่ง 800 เมตรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของกรีฑา ประเภทของกรีฑา และประโยชน์ของกรีฑานั้น นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ประวัติความเป็นมาของกีฬากรีฑาเนี่ย มีต้นกำเนิดมาจากชนชาติใด ให้นักเรียนใช้เวลาตอบคำถาม 1 นาทีค่ะ ครูจะเฉลยนะคะ กรีฑานั้นมีต้นกำเนิดมาจากชาวกรีกโบราณ ซึ่งกีฬากรีฑานั้นกำเนิดมาพร้อมกับมนุษย์ โดยเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะว่า ประเภทของกรีฑานั้น ตามที่สมาพันธ์กรีฑาแห่งชาติได้จัดตั้งขึ้นมา มีกี่ประเภทคะ ครูให้เวลาตอบคำถาม 1 นาทีเก่งมากค่ะ ประเภทของกรีฑาแบ่งโดยสมาพันธ์กรีฑานะคะ ได้แบ่งออกเป็น 5 ประเภท ดังนี้ค่ะ 1. กรีฑาประเภทลู่ 2. กรีฑาประเภทลาน 3. กรีฑาประเภทเดิน 4. กรีฑาประเภทถนน และ 5. กรีฑาประเภทวิ่งข้ามทุ่งค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า กรีฑาประเภทลู่แบ่งการแข่งขันออกเป็นกี่แบบคะ การแข่งขันกรีฑาประเภทลู่นะคะ แบ่งการแข่งขันออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่ 1. การวิ่งระยะสั้น อ้าว แล้วการวิ่งระยะสั้นเนี่ยประกอบไปด้วยระยะทางกี่เมตรล่ะคะ คำตอบก็คือ การวิ่งระยะสั้นประกอบไปด้วยระยะทาง 60 เมตร 80 เมตร 100 เมตร 200 เมตร และ 400 เมตรค่ะ 2. การวิ่งระยะกลาง นักเรียนจำได้ไหมคะว่า การวิ่งระยะกลางนั้นประกอบไปด้วยระยะทางเท่าไหร่คะ เยี่ยมมากค่ะ 800 เมตร 1,500 เมตร และ 3,000 เมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปประเภทที่ 3 การวิ่งระยะไกล นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย การวิ่งระยะไกลประกอบไปด้วยระยะทางกี่เมตรคะ เยี่ยมมาก ประกอบไปด้วยระยะทาง 5,000 เมตรขึ้นไปค่ะ และประเภทที่ 4 การวิ่งผลัด ประกอบด้วยการวิ่ง 4 คูณ 100 เมตร และการวิ่งผลัด 4 คูณ 400 เมตรนั่นเองค่ะ และสุดท้ายประเภทสุดท้าย การวิ่งข้ามรั้ว ประกอบไปด้วยประเภทหญิง จะต้องวิ่งข้ามระยะทาง 100 เมตร 400 เมตร และประเภทชาย จะต้องวิ่งข้ามระยะทาง 110 เมตร และ 400 เมตรค่ะ และกรีฑาประเภทลาน นักเรียนจำได้ไหมคะว่า กรีฑาประเภทลานนั้นแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ เก่งมากค่ะ กรีฑาประเภทลานนั้นแบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่ ประเภทกระโดดและประเภทขว้าง ต่อไปเราก็จะมาดูประเภทกระโดดกันค่ะว่า มีชนิดใดบ้าง 1. กระโดดสูง 2. กระโดดไกล 3. เขย่งก้าวกระโดด และ 4. กระโดดค้ำค่ะ ต่อไปเป็นประเภทขว้าง นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ประเภทขว้างนั้นมีกี่แบบคะ เยี่ยมมากนะคะ ได้แก่ 1. การทุ่มลูกน้ำหนัก 2. การขว้างจักร 3. การพุ่งแหลน และ 4. การขว้างค้อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสรุปกรีฑาประเภทลานในแต่ละประเภทนั้นก็จะมีทักษะที่โดดเด่นและแตกต่างกันออกไปดังนี้ค่ะ 1. กระโดดสูง นักเรียนทราบไหมคะว่ากีฬากระโดดสูงนั้นจะต้องอาศัยทักษะอะไรบ้างคะ จะต้องอาศัยทักษะจังหวะในการกระโดด การสปริงตัว การลอยตัวในอากาศ และการลงสู่พื้นได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ ประเภทกระโดดไกล นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ว่าทักษะของการกระโดดไกลนั้น จะต้องมีทักษะอะไรบ้างคะ เยี่ยมมาก ในการแข่งขันประเภทกระโดดไกลนั้น นักกีฬาจะต้องมีระบบการทำงานของร่างกาย ระหว่างระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อทำงานได้อย่างสัมพันธ์กัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ร่างกายของนักกีฬานั้น จะต้องเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวล ถูกต้องตามจังหวะที่ต้องการนั่นเองค่ะ กรีฑาประเภทเขย่งก้าวกระโดด นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ทักษะที่ใช้ในการเขย่งก้าวกระโดด มีทักษะอะไรบ้าง จำได้ไหมคะ ทักษะที่ใช้ในการเขย่งก้าวกระโดด จะมีความคล้ายคลึงกันกับทักษะการกระโดดไกล แต่จะมีการเขย่งเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่น เริ่มต้นจากการวิ่ง เขย่งก้าว และกระโดดลงสู่ผืนทรายค่ะ กรีฑาประเภทกระโดดค้ำ นักเรียนจำได้ไหมคะว่ากรีฑาประเภทกระโดดค้ำนั้น เขาใช้อุปกรณ์อะไรคะ เก่งมาก เขาใช้ไม้ค้ำที่มีลักษณะโค้งและงอได้ ซึ่งปัจจุบันไม้ค้ำนั้นทำมาจากไฟเบอร์กลาสหรือคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองค่ะ กรีฑาประเภททุ่มน้ำหนัก นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ทักษะที่ใช้ในการทุ่มน้ำหนักนั้น จะต้องมีทักษะอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ มีทักษะการทรงตัว ทักษะการเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วและว่องไว และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือพลังที่ใช้ในกล้ามเนื้อ ที่จะส่งแรง ส่งลูกทุ่มน้ำหนักให้ไปได้ไกลที่สุดนั่นเองค่ะ กรีฑาประเภทขว้างจักร นักเรียนจำได้ไหมคะว่า การขว้างจักรนั้นจะต้องอาศัยการเหวี่ยงตัว และจะต้องมีจังหวะในการเหวี่ยงจักร รวมทั้งจะต้องมีความคล่องแคล่วว่องไว และประสาทสัมผัสในการเคลื่อนไหวที่ดีด้วยค่ะ กรีฑาประเภทพุ่งแหลน ซึ่งการพุ่งแหลนนั้น นักกรีฑานั้นจะต้องมีทักษะในการวิ่ง มีจังหวะในการวิ่ง และบังคับแหลนให้ไปได้ไกลที่สุด และมีพลังกล้ามเนื้อในการส่งแหลนไปพุ่งให้ได้ไกลที่สุดเช่นกันค่ะ กรีฑาประเภทขว้างค้อน การขว้างค้อนนั้นนักเรียนจำได้ไหมว่า นักกีฬาจะต้องอาศัยการเหวี่ยงตัว และใช้จังหวะที่ดีในการเหวี่ยงค้อน รวมทั้งจะต้องมีความคล่องแคล่วว่องไว มีประสาทสัมผัสในการเคลื่อนไหวที่ดีค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกีฬาสากล กีฬาประเภทกีฬานะคะ นักเรียนทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูและทบทวนบทเรียนที่ครูทิ้งไว้ให้สำหรับชั่วโมงนี้ ครูต้องขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ